สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักครับ Yongyuth นะครับ ในตอนสายของวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้ออกไปตามหาน้องวาสนาหรือน้องมะรุม ที่ปลูกไว้ข้างทางสาธารณะ เพื่อเป็นประโยชน์กับ ส่วนรวมของ ใครที่ชอบทานมะรุมก็แวะเก็บเอาไปได้เลย ครับนี่ผมผ่านมาก็ กำลังได้ที่ ไปเก็บไปสักหน่อย ในฐานะเป็นผู้ปลูก ครับ ปลูกไว้ข้างทางสาธารณะนี่ใหญ่ขนาดนี้สี่ห้าปีแล้ว ก็อย่างที่บอกว่าเหตุที่เขางามก็เพราะอยู่ใกล้แหล่งน้ำ แหล่งน้ำนี่จะมีตลอดทั้งปีข้างในนี่เป็นสนามกอล์ฟ ของทหารอากาศที่ต้องมีน้ำไว้หล่อเลี้ยง หญ้าตลอดปีในนี้มะรุมของเราก็เลยได้อานิสงส์ ก็เลยงามกันใหญ่ออกสะพรั่งเลย อย่างที่เห็นนี่ บอกแล้วมะรุมปลูกง่ายปลูกได้ทุกที่ ขอให้มีน้ำ คุณจะปลูกใกล้ๆแหล่งน้ำแบบนี้จะงามแบบ งามแบบลืมตาเลย <laughs> ออกเยอะแยะหมด นี่ทางเทศบาลเขามาตัดไป เมื่อประมาณ สี่ห้าเดือนที่แล้ว เนี่ยตัดไปแล้วก็ก็แตกออกมาใหม่ยิ่งงามยิ่งกว่าเก่ามะรุมนี่ยิ่งตัดก็ยิ่งโตยิ่งแตก นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะขอเวลาเก็บไป ต้องกลับไปแปรรูปไปส่งตลาดในวันพรุ่งนี้อีกแล้วครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ